เป็นสิบไปตาย
ตามมา
Happy birthday
เปิดสืบเด้อ
Happy birthday วัยรุ่นฮะ
วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นกินข้าวซอย
นี่ก็ใหญ่นะวะให้
เอามาโหลด
เรามางานแต่งอาบเลย
คู่เลยเป็นโรคหัวใจอ่ะมันไม่เห็นอ่ะอันนี้คือคู่ที่ซื้อที่เชียงตุง
จำเจ็บบนนั้นแล้วก็เก็บหมด
มาเลย คนนี้คือล่ะไม่ได้มีเนี่ย เนี่ย
โอ้ตานี่ดีเลย
พี่จะใส่แว่นแบบสามร้อยหกสิบห้าองศา
มาเลยมาเลยกูนั่งไหน
คุณนอกไง
คนนอกคนนอก
คุณหันตาดิลูก
มาเลยมาเลย
น่ะ
นั่งได้เลยสวัสดีแล้วค่ะ
ไม่ได้การถ่ายแล้ว
เชิญค่ะ
ยังไม่เข้ามาถ่าย
ลบนิดหน่อยนะเพราะว่า
ตัวสิตุกตุกตุก
ลบนิดหน่อยนะ
ค่ะเราจะไปโกนหัวน้องกันนะคะ
ไม่ใช่เราจะหารองเท้าไม่เจอค่ะตอนนี้เดี๋ยวพี่หาเอารองเท้าก่อนลูก
จะโกนทางไหนก่อน
รองเท้าน้องก่อนแล้วกัน
ไม่บอกว่า
พี่มันต้องระวังมือดีๆนะ
คนได้อยู่
หัวจะล้าง
ม้วนเอาไว้เลยอ่ะ กุนหูอ๋อสู้คนตั้งเนาะ
ลูก
อย่าแย่อย่าเปลี่ยนข้อนะ
เปลี่ยนก้อนน่ะเนาะเอาปักสุกเอาเลย
เออว่าไง
ขั้นตอนที่จะโกน
สับปู
อาบเลือนว่ะอาบเลือนว่ะ
อาบเดินไปแล้ว
เรียกคือเซี่ยวอ่ะ
เฮ้ยเมียสปูก็ต้องใส่สปูน้อยไหนคือเออเนาะ
เอ๊ะอาบเดินกันแน่ อาบเดินอย่าไปขี้ให้ ที่ห้องอย่าไปให้ มีเด็ดมีเชี่ยวเลย
หัวเนี่ยจะไล่มาแล้วเนาะใส่
ใช่ก็มีมา
อินเนาะเนาะ
มันเอาขวด และ
เดี๋ยวขวดมาดิ
เข้ามาแทน
หมดแล้วกัน เออ เออจับมือ
จะมันค้างยันบึงกันนะ
เออ
อันยันขึ้นยันขึ้นนะ
เออมียิ่งก็จับเนี่ย แต่มีมาจับจับพี่นั่งจับเนี่ย จับลูกไว้แล้วมันมอยใช่อ่ะ
รับ รับมา
มามามาพี่หอบนะมา
เออ
กูรู้พ่อก็เสียว
ที่กูรู้นั่นเลย
ดองเตลีเนี่ยอันเนี้ย ฮะมันต้องเป็นมีดอันนั้นเนาะมีตะตั้งอ่ะอันเป็นกลหนดผู้ใจไหนอ่ะ อันในกัน
แล้วนะขั้นตอนที่
ในขุดได้ขุดสองสามก้ามา
เออเอออะไรอ่ะ
มันได้ขุดสองสามก้ามันเหมือนนั่น
ไม่เลยวะ
เอา
กาวเพียน
เก็บไว้กันโย่
เออกาวมาเพียนมาแหละไอ้แก้ เพียนนั้นเรียกมาเก็บไป
ที่มีขุดตัว เหมือนมันเขาอ่ะ
มีมันใจมันเป็นมิดมันมีสองชั้นนะ
เออคุณจันเดียวกันเนาะ
เป็นเอามิดชั้นเดียวนะเขาขุดนั่นมากแค่ได้แค่กำนี่
เออ เล็กขุดหนดก็ได้แน่
มีฮะ
ดูรัวไว้
เดี๋ยวมันนุ่มนะ
อืมเพขุดหัวแม่ หัวข้อคอดเนี่ย
อืมเนี่ยเดี๋ยวหนวดก็มียิ่งจิ้มได้อย่างไรเออ
หัวข้อคอดเนี่ย
มันนิ่มเดียวก็มียิ่ง
อะไรมันมันคันหัวฉันมาเนี่ย
อาบน้ำอาบเดินถึงเดียวถึงเจ้า
อืมเป็นลักลักเหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะ
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปเนี่ย
อืม
มันตามลง
บอกอูเมย์ปะค่ะลุงเมย์ปะไฮนะ
ยันขับยันต้องป้องแขนอย่างนั้นนะ
อืม
เอาเลย
มีก้นมันมีแต่หม้อ
สมิธขุดมาได้ดีนะ
มันต้องเป็นหมี่งอกกับเขาอ่ะ
นี่เนี่ยมินงองอะไรกับตะขาตรงอ่ะอันเดิงอ่ะนะ เงิน
เยี่ยม อร่อยมากเลย
อร่อยมากข้าวซอยน้ำเงี้ยวเขาเรียกว่าข้าวซอยน้ำโคก
มันอะไรอะ
ของผมจานจานใหญ่นะเพื่อน
อืม
หวานไหม หวานเตะๆหน่อย อืม นุ่ม หวานเต้ๆมาเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่านใหม่ กินโอมใหญ่กินโอมใหญ่
เอ้ยอุ้มใหญ่อุ้มใหญ่
โอ้ เนี่ยเนี่ยยากนะ
ไปลำโพง
<laughs> โอ้ยโยกโยกโยก กินได้กินโคกอ่ะยังกินอ่ะ เอาเปลี่ยนเพลงอย่างวะเพลงลำวงประมาณนั้นนะ กะไรไปลำวงมันน่ามากันนะ